นี่ครับบนแจ็คเข้าไปขัดงาครับ
ตอนนี้ควายจุกก็รออยู่นะครับผม สามพันคะแนนนะครับผม
ลุงพ้นเสียวันไหนสามพันมาให้
อุ้ย
เขาว่ายังจะได้กิน
อุ้ย หอกกระโหด
นักกีฬาตึก แจ็ค แจ็ค
บอกคนแจกเอาไว้แห้งเลย
เฮ้ยใจเย็น
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ ผมสวัสดีตอนเช้านะครับ ผม วันนี้เราก็ อาบน้ำก่อนจะเดินนะครับ ผมวันนี้เราเลื่อนขั้นนะครับ ที่ไม่ ไม่ใส่เชือกงานะครับ ไม่ใส่เชือกงา ไม่ใส่ ปลอกขาหน้านะครับ ก็คือจะปล่อย ปล่อยอิสระนะครับ ผมแต่ว่ายังติดโซ่อยู่นะครับ ผมก็มีโซ่ติดอยู่นะครับผม
สมัยหน้านี่ได้เป็นสสแน่นอนนะครับผม
ญาติแห้ง เห็นแต่มันญาติ
ยังติดโซ่อยู่นะครับ ผมอาบน้ำเสร็จก่อนแล้วเรา จะเดินวันที่สองครับผมเราเลื่อนขั้นเรื่อยๆครับผม ก็ เอ่อตามที่ได้เห็นหลายๆขั้นตอนนะครับ ผมหลายๆวันที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับ เราก็ ค่อยๆขยับเขยื้อนนะครับค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะครับ ผมไม่ไม่ไปเร็วนะครับ ไม่ไปเร็ว เร็วๆนี้นะครับ คงจะได้ ส่งนะครับ ผม ให้ ท่านพระ ท่านหลวงปู่นะครับ ผม นี่ครับบนแจ็คเข้าไปขัดงาครับ
ตอนนี้ควายจุกก็รออยู่นะครับผม สามพันคะแนนนะครับผม
ลุงพ้นเสียวันไหนสามพันมาให้
อุ้ย
เขาว่ายังจะได้กิน
อุ้ย
โอ้ยยาได้ไหมอยากกินหอก
หอกกระโหด
นักกีฬาตึก แจ็ค แจ็ค
บอกคนแจกเอาไว้แห้งเลย
เฮ้ยใจเย็น
เฮ็ดแบบโอ้สบายสบาย เอออย่าไปเก่งเขามาไหม
เออรับรับดีๆรับดีๆ
พอเกือบไปแล้วเมื่อกี้
อักคมสิว่ายน้ำนี้แล้ว
ใจครับผม
ก็จะว่ายน้ำหนีแล้วนะครับผม
ก๊อฟก๊อฟคิดว่าจะไปทางไหนเอา
ผมไม่ต้องหมดแล้วต้องต้องหมดแล้วเปียกกับเปียกแล้วก็
ทุกคนอย่าตกใจนะครับผม
แล้วเขาแบบนิ่มๆเลยว่าทำมันยากทุกอย่างเถอะ
ทุกคนอย่าตกใจ
อ่างมันยันแล้ว
นะ
มันยามคนยุนตอนหนางามันจะไปจะเฝ้าติง
รัวรัวเกินนะครับผม
เข้าแรงๆโอ้โหหนีเลย ฟังแจ็คแบบนี้ก่อนมู
เกือบจะได้เกือบจะไม่ได้ลงเป็นสสแล้วนะครับสสแจ็คนะครับผม
ถอยถอยไปสบายสบาย
มาหน่อยออกมาข้อนึง
ก็ด่าก็ด่าเออเบิ้งเลขแน่ น่าเดี๋ยวงวดเลย
เออ ดูเลขหน่อยป้าแจ็ค
ครับ
มีเลขออกมาไหมแม่แม่ถาม
สามศูนย์สามศูนย์
สามศูนย์โอ้ยของเมื่อวานนะนะ
โอ้
ลุงพลมาด่าคนด้วยหรอ แม่แม่บอกว่าลุงพลมาด่าคนด้วยหรอ โอนเลยค่ะถ้าจะทำบุญจริงๆอย่ามัวแต่พูดค่ะ สวัสดีค่ะควันเกิดและทีมงานสวัสดีครับลุงพลเขาไม่เคยด่าใคร ไม่ติด
ไม่ได้ว่าเขาด่าครับบอกว่าจุด
ตอนนี้เขาไม่มีการเมืองด่ากัน
ครับตอนนี้อาบน้ำเรียบร้อยนะครับผมสวยหล่อนะครับผม มากเลยนะครับสง่างามกำลังขัดผิวนะครับผม เตรียมตัวเดินโอ้งาสวย งาใหญ่ อันนี้เป็นวันที่สามนะครับผม
ที่สี่แล้วครับ
วันที่สี่แล้วบ่
ที่สี่แล้วครับ
ตอนนี้เราจะ ปล่อยทุกอย่างนะครับผมปล่อยทุกอย่าง เชือกงาก็ไม่ได้ผูกแล้วนะครับ
ลองดูครับ วันนี้ยังอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผม
อ่าควานยังอยู่เก้าสิบอยู่นะครับ
ลองดูนะครับ
จ้าแม่แม่ แม่เจ็บร้อนเลยใช่ไหม ลุงพลก็ด่าคน
ครับวันนี้ก็เดินนะครับไม่ได้มีโซ่เอ่อไม่ได้มีปลอกงานะครับผมไม่ได้มีเชือกมัดงาไม่ได้มี เชือกมัดขานะครับ ก็มีแค่โซ่ที่ติดเอาไว้ก่อนนะครับผมเพื่อความป้องความปลอดภัยนะครับผม ก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่รับชมนะครับ เราก็พัฒนาการไปเรื่อยๆครับ ควานทุกคนก็ยังแน่นอยู่นะครับผมไม่ ไม่ได้ไว้ ไม่ได้ไว้ใจเท่าไหร่นะครับผมก็ค่อยๆไปนะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับผมเร็วๆนี้ก็คงจะได้เต็มร้อยครับผม อันนี้คง
ลุงพลเจมี่นะครับ
ฝนตกเมื่อคืนนะครับทางอาจจะเละ เฉอะแฉะนะครับผม
มามาอยู่ที่สารคามจากที่ชายชัยครับผมชายชัยครับผม ครับมารอเร็วครับผมครับพี่ เออจ้าครับครับแล้วครับพี่ครับผม ครับผม เออจ้าม โอ้ครับผมได้กินกล้วยหวานๆเสียงหวานเหมือนกล้วยเลยนะครับ
ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องพังคำหมื่นของเรานะครับแล้วก็ทีมงานช้างวัฒนธรรมนะครับทุกๆช่องนะครับผม
หมดแล้วหมดสองศูนย์สาม
หมดแล้วเหลือแต่ตัวดิน
ภาพอาจจะสั่นต้องขอโทษด้วยครับผมวันนี้ นะครับผมไม่ได้ไม้กันสั่นมานะครับ อยากจะถ่ายให้แม่ซีได้รับชมนะครับผม ทีมงานยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับยังไม่ ช้างตกใจช้างตกใจ
หลังมาที่น้ำตามัน
ช้างตกใจมือกล้องครับผมดูครับ โอ้โห
แลบดินผมได้ครับผมเนี่ย กัดปากแลบดินผมเนี่ย
ช้างตกใจมือกล้อง
เอาบักซีศูนย์มายัง
วันครับเมาอีหยังวันแพ้คือส่งยานแท้
ครับตอนนี้ ตอนนี้เราเดินนะครับ ผมเดินมาถึงข้างถึงครึ่งทางก็จอดพักนะครับ ให้กินกล้วยนะครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนเอา
ให้กินกล้วยนะครับผม
ว่ามึงดาวหัวเดี๋ยวว่าน่ะ ว่าว่ากินกล้วยหมดตั้งแต่วีนึงแล้วแม่ลุงคอยเข้าไปผมบอกกินเขาเมียผมด่าผมหมดเลย ผม ผมกินผมกิน
ตอนนี้เราเดินใกล้จะรอบสระนะครับ ผมเราเราเดินมาเรื่อยๆครับผม ก็ถือว่าวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ไม่ได้ใส่เชือกไม่ได้ใส่อะไรครับ ตามที่ได้เห็นในภาพนี้เลยนะครับวันต่อไปก็คงจะเริ่มเอาโซ่ขึ้นหลัง แล้วก็โดยที่ไม่ให้เขาลากนะครับ วันนี้ก็คือแบบเบาๆค่อยๆเดินไปนะครับ ผม เป็นเด็กดีแล้วครับ ผม ต่อไปก็เต็มร้อยให้ เต็มร้อยแล้วเราก็จะส่งกลับบ้านนะครับ ผมส่งกลับวัดนะครับ
เราไม่ได้ขายกล้วยเป็นอาชีพหลักนะครับแม่ครับ เราไม่ได้ขายกล้วยเป็นอาชีพหลักแค่ เรามา ครับผม นะครับผมเพื่อที่เราจะไปต่อเติม เรานะครับผมแม่ครับ ทุกคะแนนที่เราได้มานะครับผมเราก็จะนำงบส่วนนี้ไปต่อเติมบ้านให้กับช้างนะครับผมถ้า บ้านของเราเสร็จ ก็จะมีโครงการ แต่ว่าโครงการของเราจะ ตอนนี้นะครับผมแม่ท่านไหนอยากเข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์
ครับแล้วก็มีกล้วยนะครับ ผมมีกล้วยให้กินไปในระหว่างทางนะครับ ผมฝึกไปเรื่อยนะครับ
ของวันอยู่ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ขายทุกวันครับฟรีค่ะใช่ครับผมไม่ได้ขายทุกวัน เราเพิ่ง ไม่นานนะครับผมเพราะว่าตอนนี้บ้านของน้องช้างยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าใครนะ แบ่งเบาภาระให้กับน้องช้างนะครับ ครับพี่ครับ
เอ
ก็ต้อง
ขี่ได้สบายแล้ว
ตอนนี้ก็รอบเรียบร้อยนะครับ ผม มาลงมาใต้สะพานแล้ว ครับก็ถือว่า เป็นไปได้ดีนะครับ ผมในวันนี้ไม่มีอะไร ผิดปกตินะครับผม ดีทุกอย่างนะครับ ดีทุกอย่าง ภาพรวมๆแล้วก็อีกไม่นานนะครับผม ก็คงจะได้กลับนะครับ เพราะว่าเราสังเกตดูไหมครับ เราปล่อยให้ควาน พาพายชัยไปลำพังเลย พวกเราก็เดินอยู่ข้างหลังนะครับผม เพราะว่าเราค่อยๆปล่อยออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ยังมีเชือกอยู่นะครับ มีเชือกลากอยู่นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ ก็คงจะปลดปล่อยออกทุกอย่าง เพราะว่าวันนี้สนับงา นะครับปอกขาล่าง ปอกขาบน ก็ไม่มีแล้วนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัย นะครับผม แม่แม่ชีถามว่าทำไมได้ส่งเร็วจัง เพราะว่า เข้ากับควานได้เร็ว เราก็ส่งเราก็ส่งได้เร็วนะครับ เข้ากับควานได้เร็วเราก็ส่งได้เร็วนะครับผม
เออดีใจแล้วต้องไปโล โอ้โลจังได จะเกี่ยวอ่ะ
ยำปีกนี่ สิบแก้วนะ สามแก้วเหรอยำปีกยำปีก
ควรเขาเลย สองแก้วห้าสิบสองแก้วห้าสิบลงเลย
ครับมาถึงใต้สะพานแล้วครับผมเดินสระน้ำเลยครับผมไปดื่มน้ำอาบน้ำเลยครับ อ่า ไปอาบน้ำก่อนครับผม เอา เอาน้ำสาดหลังเลย อาบน้ำเข้าหลังเลยครับผม
โทรศัพท์นะลูกโทรศัพท์นะ
ก็มาถึงใต้สะพานก็ต้องอาบน้ำก่อนนะครับผมเพราะว่าน้อง นะครับหรือว่าพ่อพายอาจจะเดิน อากาศร้อนมานะครับผม เบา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  ค่อยค่อยค่อย ครับเดินมาเหนื่อยๆก็ดื่มน้ำอาบน้ำนะครับผม ก็เป็นภารกิจเช้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ภารกิจเช้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม งานของเราทุกคนก็เรียบร้อยนะครับผม ให้ช้างดื่มน้ำอาบน้ำนะครับผม นี่นะครับผมดื่มน้ำอาบน้ำเรียบร้อย เย็นสบายครับผม หลังจากการฝึกเสร็จนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพ่อพายชัยนะครับ แล้วก็ช่อง พังคำหมื่นของเราด้วยนะครับ ผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเราก็จะอัปเดต อ่าของแต่ละวันแต่ละวันให้ชมนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ